แถลงข่าว SCG Family Plus โฉมใหม่ของเราค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ทางออนไลน์ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีถ่ายทอดสดนะคะ ทางเพจ SCG Family อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ยังไงก็สามารถใส่แฮชแท็กเข้ามาได้นะคะ ยังไงก็วันนี้นะคะเรา
ครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีและขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานแถลงข่าวแล้วก็เปิดตัว SCG Family Plus นะครับ ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเรื่อง SCG Family Plus เนี่ยผมขออนุญาต แนะนำ Founder SCG Family คนแรกที่ช่วยสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาพี่ม็อกอนุวัฒน์เฉลิมชัยนะครับ พี่ม็อกเป็นคนสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาเพื่อสร้าง loyalty program ให้กับร้านค้าเครือข่ายเพิ่มไหนของเรามาผมเชื่อว่า 10 กว่า 20 ปีแล้ว วันนี้ถึงเวลาละที่เราจะต้องปรับโปรแกรมต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ ที่มาหลักของงานนี้คือว่าเราพบว่าลูกค้าเราภายใต้วัสดุก่อสร้างที่มาซื้อสินค้าเนี่ยมีการสะสมแต้ม SCG Family ในอดีต แต่สิ่งที่เราพบมากกว่านั้นคือหลายๆแต้มที่เขามีสมาชิกกับ การค้าประเภทอื่นๆเนี่ยเขาต้องการความสะดวกสบายค้า SCG สะสมแต้มแล้วมาลดราคาหรือแลกของรางวัล วันนี้เราพบว่าไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคเปลี่ยนไปเยอะนะครับเขาอยากได้แต้มไปทำอะไรบ้าง 1. Traveling เดินทางท่องเที่ยว นะครับ อาหารร้านอาหารนะครับเรื่องของซื้อของจุกจิกนะฮะพวกแกดเจิตต่างๆนะครับนี้ เราจะเปลี่ยนไป เราจะมีเครือข่ายรับ SC Family Card ขึ้นไปเป็น 1,120 แห่ง คู่ค้าของเราสามารถเดินเข้าไปซื้อสินค้าและบริการภายใต้เครือข่ายร้านผู้แทนจำหน่าย SCG มากกว่า 455 ร้านค้าทั่วประเทศไทย ส่วนที่ 2 เรามีแพลนคอนกรีตภายใต้แบรนด์ CPAC มากกว่า 340 แห่ง ผู้ประกอบการที่ซื้อสินค้าหรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้านที่ซื้อคอนกรีตผสมเสร็จเราวันนี้เราโปรโมท Super Plus สามารถซื้อและสะสมคะแนนเหล่านี้ได้นะครับทุกท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะจะได้สิทธิพิเศษประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตเริ่มจากคุณโอปอล์นะคะ จากทาง AIS ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมคะ ได้ยินนะคะค่ะก็สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนแล้วก็สื่อมวลชนที่อยู่ในนี้แล้วก็อันดับแรกก่อนทาง
ค่ะ
AIS เนี่ยขอแสดงความยินดีกับพี่นพพรแล้วก็ SCG มากๆสำหรับก้าวใหม่ก้าวที่เริ่มอัปเกรดระบบ Loyalty Program ให้เป็นอะไรนะคะเมื่อกี้ที่พี่นพพรพูด success
จะเป็นของ Blue Plus ของ OR นะคะ ถามว่าสมาชิก SCG Family เนี่ย ถ้าร่วมมือกับเราแล้วเนี่ย ก็สามารถเอา Blue Point หรือคะแนน Blue Plus ของเราเนี่ย ไปใช้เป็นส่วนลดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PTT Station Cafe Amazon หรือว่า Fit Auto นะคะ ซึ่งเรามีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ
M Card มาเป็นส่วนหนึ่งของ SCG Family Plus นะครับก็ในส่วนของ The Mall คิดว่าสิ่งที่เราจะช่วยเติมเต็มประสบการณ์ให้กับทางสมาชิกของ SCG Family Plus ได้เนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของการซื้อของในห้างแน่นอนนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเราขยายเรื่องของ M Point ไปที่นอกห้างด้วยนะครับรวมไปถึงส่วนที่เป็นเรื่องของประสบการณ์ต่างๆในห้างแน่นอนว่านะครับสามารถมาแลกเป็น voucher ห้างได้มาแลกเป็นส่วนลดณจุดขายได้นะครับ
สำหรับทาง PT นะครับในเครือบัตรแม็กสมาชิกแม็กการ์ดนะครับเรามีสมาชิกครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งของสมาชิกเราก็จะเป็นผู้ประกอบการวัสดุก่อสร้างแล้วก็ผู้รับเหมานะครับที่ใช้น้ำมันในการที่ขนส่งพวกวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ
คุณทาง SCG ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการให้การสนับสนุนโครงการ SCG Family Plus ในวันนี้นะคะ ก็ในนามของ True Money นะคะ จริงๆแล้วเวลาที่นำคะแนนของทาง SCG Family Plus นะคะ มาแลกรับเป็นเงินสดบนแอปพลิเคชัน True Money เราเนี่ย ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายเนาะไม่
วันนี้เรามาจัดกันที่ SCG Home Experience นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าเลิกงานแล้วก็อยากแต่คือเลยประสบการณ์ตรงทำบ้านเองทำรายการที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นช่างเนอะ
ทำบ้านเองครับ อยู่กับเรามานานมากๆเพราะว่าเราก็เคยเป็นคน